Saw Palmetto and Cayenne Thickening Shampoo บริษัทที่ผลิตก็คือบริษัท Botanical Green Care 250 มิลลิลิตร อันนี้ไม่ใช่รูปแบบกินละ มันเป็นแชมพูที่ผสมส่วนผสมอื่น ลองสังเกตตัวเองดูนะครับ พอเวลาปัสสาวะเนี่ยมันต้องออกแรงเบ่งไหม มันพุ่งออกไปไกลจากร่างกายไหม มันติดติดขัดขัดไหม มันเป็นสายต่อเนื่องไหม พวกเนี้ยมันคืออาการเริ่มต้นของต่อมลูกหมากโต 3. ช่วยทำให้สุขภาพต่อมลูกหมากดีขึ้น หลายคนอาจจะเคยได้ยินมาว่า Saw Palmetto ช่วยแก้ปัญหาต่อมลูกหมากโตได้ ช่วยแก้ปัญหาผมร่วง ผมบาง หัวเถิก หัวล้านได้ แล้วสงสัยว่ามันคืออะไรกันนะ เดี๋ยว EP นี้ผมจะมาเล่าให้ฟังครับ ว่า Saw Palmetto มันคืออะไร มันมีประโยชน์อะไร มีผลข้างเคียงอะไร ยี่ห้อไหนดี กินตอนไหน ทาตอนไหน ต้องกินนานขนาดไหนถึงจะเห็นผล ต้องกินตลอดไปไหม และเรื่องที่ควรรู้ก่อนใช้ Saw Palmetto หรือ Serenoa repens คือปาล์มขนาดเล็กชนิดหนึ่ง หรือบางคนเรียกว่าปาล์มแคระ เหตุผลเพราะว่าพอต้นมันโตเต็มที่มันมีความสูงเพียงแค่ 200 ถึง 300 เซนติเมตรเท่านั้น มีใบเรียงกันคล้ายกับพัด แต่ใบเนี่ยจะมีลักษณะที่มันไม่เรียบ คล้ายๆกับใบเลื่อยที่เป็นหยักๆ เพราะฉะนั้นภาษาไทยก็เลยมาตั้งชื่อมาเรียกกันว่าปาล์มเลื่อย หรือว่าปาล์มใบเลื่อยนั่นเอง เป็นพืชพื้นเมืองตามชายฝั่งทะเลที่เป็นทราย ทางตอนใต้ของมหาสมุทรแอตแลนติก ในสมัยก่อนชาวพื้นเมืองทางตะวันออกเฉียงใต้ของอเมริกา นำ Saw Palmetto มากินเป็นอาหาร แล้วก็ใช้เป็นยาเพื่อรักษาปัญหาทางเดินปัสสาวะ แล้วก็ปัญหาต่อมลูกหมากในผู้ชาย ถามว่าคนสมัยก่อนเนี่ยเขาไม่ได้มีความรู้วิทยาศาสตร์อะไรหรอก เขาใช้วิธีการทดลอง กิน แล้วได้ผลอะไร จำไว้สังเกตแล้วก็จดบันทึกแล้วก็บอกต่อๆกันมา ถามว่าเพราะอะไรไม่รู้เหตุผล แต่กินอันนี้แล้วได้ผลอย่างนี้ เอามากินเป็นอาหารแล้วก็เอามาใช้เป็นยาเพื่อรักษาทางเดินปัสสาวะและต่อมลูกหมากในผู้ชาย พอเป็นสมัยใหม่ปุ๊บ วิทยาศาสตร์ก็เข้าไปศึกษาแล้วว่า Saw Palmetto ช่วยทำให้ภาวะต่อมลูกหมากโตดีขึ้น และยังช่วยทำให้ปัญหาผมร่วง ผมบาง หัวเถิก หัวล้าน ที่เกิดจากกรรมพันธุ์ดีขึ้นด้วย เหตุผลก็เพราะว่าสามารถเข้าไปยับยั้งการสร้างการผลิตฮอร์โมน DHT ที่มากเกินไป โดยเข้าไปออกฤทธิ์ยับยั้งเอนไซม์ที่ชื่อว่า 5 alpha reductase เอนไซม์เนี่ยทำหน้าที่เปลี่ยนฮอร์โมนเพศชายชนิดเทสโทสเตอโรนไปเป็นฮอร์โมนเพศชายชนิด DHT ประโยชน์ของ Saw Palmetto มีดังนี้ 1. ช่วยแก้ปัญหาผมร่วง ผมบาง หัวเถิก หัวล้าน ที่เกิดจากกรรมพันธุ์ได้ ผมแนะนำให้ไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวกับการแก้ปัญหาผมร่วง ว่าสาเหตุมันคืออะไร วิธีการแก้ปัญหาเนี่ยมันมีอะไรบ้าง ไปดูรายละเอียดได้ที่คลิปนี้ครับ 2. ช่วยทำให้ผู้ชายที่มีปัญหาปัสสาวะลำบากดีขึ้น 3. ช่วยทำให้สุขภาพต่อมลูกหมากดีขึ้น 4. ช่วยทำให้สมดุลของฮอร์โมนเพศชายดีขึ้น 5. ช่วยลดการอักเสบของร่างกาย ผลข้างเคียงมีอะไรบ้าง Saw Palmetto ก็คือพืชชนิดหนึ่งนะครับ การกินในปริมาณเล็กน้อยเนี่ย ส่วนใหญ่มันก็ไม่ได้มีผลอะไรหรอก แต่ทุกวันนี้มันไม่ได้เป็นรูปแบบของอาหารธรรมชาติแล้วไงครับ มันเป็นรูปแบบของอาหารเสริม เพราะฉะนั้นก็ควรเริ่มต้นกินในปริมาณที่มันต่ำๆก่อน แล้วก็คอยสังเกตร่างกายว่ามีปฏิกิริยาตอบสนองอะไรที่มันผิดปกติบ้าง โดยผลข้างเคียงที่อาจจะเกิดขึ้นได้ ก็คืออาจจะปวดหัว อาจจะคลื่นไส้ อาจจะอาเจียน หรืออาจจะท้องผูก และด้วยความที่ว่า Saw Palmetto เข้าไปยับยั้งการสร้างฮอร์โมน DHT ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นผู้หญิงที่กำลังมีลูก ผู้หญิงที่กำลังวางแผนจะมีลูก หรือผู้หญิงที่กำลังให้นมลูกอยู่เนี่ย ควรปรึกษาแพทย์ผู้เชี่ยวชาญก่อนที่จะใช้เสมอ รวมถึงคนที่มีปัญหาสุขภาพอื่นๆด้วยนะครับ ถ้าคุณมีโรคประจำตัวอะไร คุณจำเป็นจะต้องกินยาเป็นประจำอะไร คุณก็ควรที่จะต้องปรึกษาแพทย์ผู้เชี่ยวชาญก่อนใช้เสมอ วิธีการแก้ปัญหาแบบยั่งยืน Saw Palmetto เข้าไปแก้ปัญหาอยู่2อย่างใช่ไหมครับ คือปัญหาต่อมลูกหมากโต และปัญหาผมร่วงผมบางหัวเถิกหัวล้านที่เกิดจากกรรมพันธุ์ วิธีการแก้ปัญหาแบบยั่งยืนมันไม่ใช่แค่ใช้ Saw Palmetto แล้วจบไง การแก้ปัญหาแบบยั่งยืนก็คือการเข้าไปแก้ปัญหาที่สาเหตุ โดยดูแลแบบองค์รวม มาดูปัญหาอย่างแรกกันก่อนนะครับ ก็คือต่อมลูกหมากโต หนึ่งในสาเหตุที่ทำให้ผู้ชายเมื่ออายุมากขึ้น มีแนวโน้มที่จะต่อมลูกหมากโตแทบทุกคน ก็คือฮอร์โมน DHT DHT ย่อมาจาก Dihydrotestosterone เป็นฮอร์โมนเพศชายชนิดหนึ่งนะครับ ในบรรดา 4 ชนิด 4 ชนิดนี้มีอะไรบ้าง มี DHEA Androstenedione Testosterone และ DHT ใน 4 อย่างนี้นะครับ DHT มีฤทธิ์รุนแรงที่สุด DHT มีน้อยเกินไปก็ไม่ดี มีมากเกินไปก็ไม่ดี ไม่มีเลยก็ยิ่งไม่ดี DHT ที่มากเกินไปจะไปกระตุ้นทำให้ต่อมลูกหมากโตขึ้น ตอนเด็กๆฮอร์โมน DHT เนี่ยมันไม่ได้เยอะหรอก แต่มันจะมีจุดเปลี่ยนตอนที่คุณเริ่มเจริญพันธุ์ เริ่มเป็นหนุ่มเป็นสาว เริ่มมีความต้องการทางเพศ เริ่มมีประจำเดือน เริ่มมีน้ำอสุจิ ตรงนั้นแหละคือจุดเปลี่ยนที่ทำให้ฮอร์โมน DHT มีสัดส่วนที่สูงขึ้น แล้วมันก็จะสูงขึ้นตามอายุ แต่มันจะลดลงเพียงเล็กน้อยหลังจากที่คุณเริ่มเข้าสู่วัยแก่ชรา วิธีการแก้ปัญหาต่อมลูกหมากโตแบบยั่งยืนก็คือ 1. ดูแลสุขภาพแบบองค์รวม พฤติกรรมที่คุณทำในแต่ละวันเนี่ย มันส่งผลวันละนิดวันละหน่อย วันละนิดวันละหน่อย สิ่งที่เราทำวันนี้นะครับ มันก็จะไปออกดอกออกผลเกิดผลลัพธ์ในวันหน้า อาหารที่คุณกินในแต่ละวัน อารมณ์ที่คุณมีในแต่ละวัน อุจจาระที่คุณขับถ่ายออกมาแต่ละวัน ออกกำลังกายแต่ละวัน เอนหลังนอนแต่ละวัน ทุกสิ่งทุกอย่างล้วนแล้วส่งผลต่อผลลัพธ์ในวันข้างหน้าทั้งสิ้น 2. ผู้ชายที่อายุ 30 ปีขึ้นไป ควรเริ่มสังเกตร่างกายตัวเองทุกครั้งที่มีการปัสสาวะ ลองสังเกตตัวเองดูนะครับว่าพอเวลาปัสสาวะเนี่ยมันต้องออกแรงเบ่งไหม มันพุ่งออกไปไกลจากร่างกายไหม มันติดติดขัดขัดไหม มันเป็นสายต่อเนื่องไหม พวกเนี้ยมันคืออาการเริ่มต้นของต่อมลูกหมากโต 3. ผู้ชายที่มีอายุ 45-50 ปีขึ้นไป ควรมีการตรวจต่อมลูกหมากด้วยในทุกๆปี จะตรวจโดยผลเลือดก็ได้ จะตรวจโดยหัตถการก็ได้ เป็นการ early detection แล้วถ้าเกิดว่าบังเอิญตรวจเจอว่าเริ่มมีปัญหา เริ่มมีภาวะต่อมลูกหมากโตแล้ว หมอเขาก็อาจจะแนะนำให้เริ่มใช้ DHT blocker แล้วอ่ะถ้าจำเป็นจะต้องเริ่มก็ต้องเริ่ม ยิ่งใช้เร็ว ยิ่งแก้ปัญหาเร็วก็ยิ่งดี จริงๆแล้ว Saw Palmetto เนี่ยเป็นแค่หนึ่งใน DHT blocker นะครับ มันยังมียา มันยังมีสารอื่นๆอีกที่ยับยั้งการสร้างฮอร์โมน DHT ที่มากเกินไปอีก มาดูปัญหาผมร่วง ผมบาง หัวเถิก หัวล้านกันบ้างนะครับ สาเหตุส่วนใหญ่เลยของปัญหาเส้นผมที่มันหลุดร่วงเนี่ยก็คือกรรมพันธุ์ ซึ่งมันทำให้ร่างกายผลิตฮอร์โมน DHT มากเกินไป และสาเหตุอื่นๆอีกก็คือพฤติกรรมที่ทำในแต่ละวัน ฮอร์โมน DHT เนี่ยจะเข้าไปกระตุ้นทำให้ผมที่มีอยู่เนี่ยมันหลุดร่วงออกไป พอมันหลุดร่วงออกไปปุ๊บ มันยังไปยับยั้งทำให้เส้นผมที่จะงอกขึ้นมาใหม่ เพื่อไปทดแทนเส้นเก่าที่มันหลุดร่วงเนี่ยมันไม่งอกขึ้นมาอีก พอมันเจอ DHT มากเข้ามากเข้ามากเข้า สะสมปัญหาเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น มันก็จะเริ่มจากผมร่วงมากขึ้น ผมร่วงมากขึ้น ผมเริ่มบาง และเสร็จละผมก็เริ่มเถิก เถิกจากด้านบนก็ว้าวขึ้นไป หน้าผากก็ค่อยๆกว้างขึ้น แหว่งจากด้านบนก็ค่อยๆเห็นเป็นไข่ดาววงกว้างขึ้นกว้างขึ้น จากตอนแรกเป็นจุดบางๆ ก็เริ่มเป็นเหรียญบาท เหรียญ10 บาท กว้างขึ้นกว้างขึ้น สุดท้ายนะครับ มันก็เลยร่วงจนไม่เหลือสักเส้น ก็กลายเป็นหัวล้านนั่นเอง วิธีแก้ปัญหาผมร่วงแบบยั่งยืน 1. เริ่มต้นที่ตัวเองก่อนเลย ดูแลพฤติกรรมที่คุณทำในแต่ละวัน กินอาหารที่ร่างกายชอบเยอะๆ กินอาหารที่ร่างกายไม่ชอบน้อยๆ 2. Early detection ก็คอยสังเกตหมั่นสังเกตความเปลี่ยนแปลงของร่างกายตัวเองทุกๆวัน ถ้าผมมันร่วงมากกว่าปกติแล้ว คุณก็ควรที่จะต้องหาสาเหตุสิ มันมีจุดเปลี่ยนอะไรในร่างกายคุณ ช่วงนี้ไปทำอะไรมา ไปกินอะไรมา ถ้าคุณหาสาเหตุด้วยตัวเองเจอ แล้วแก้ปุ๊บ แล้วมันหายก็ดี แต่ถ้าสมมุติว่าคุณหาสาเหตุไม่เจอ คุณก็ไปหาคนที่เขาเก่งกว่าคุณ ก็คือไปหาแพทย์ผู้เชี่ยวชาญ ไปปรึกษาเขาซิว่า ลองดูซิว่าปัญหาผมร่วงที่เจอช่วงนี้สาเหตุมันเกิดมาจากอะไร เราจะได้แก้ไขมันทัน 3. ถ้าใครเจอว่าสาเหตุของผมร่วงคือฮอร์โมน DHT ที่มากเกินไป หมอเขาอาจจะไม่ได้แนะนำให้คุณกินคุณใช้ Saw Palmetto ก็ได้นะครับ เขาอาจจะแนะนำให้คุณใช้ finasteride ร่วมกับ minoxidil ก็ได้ ไม่จำเป็นจะต้องใช้ Saw Palmetto ในทุกกรณีนะครับ ผมแนะนำให้คุณไปดูรายละเอียดเกี่ยวกับ finasteride ว่ามันคืออะไร มีประโยชน์อะไร มีผลข้างเคียงอะไร minoxidil คืออะไร มีประโยชน์อะไร มีผลข้างเคียงอะไร ไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ 2 คลิปนี้ครับ ยี่ห้อไหนดี Saw Palmetto มีตั้งแต่ราคาหลักร้อยจนถึงราคาหลักพัน เริ่มแรกเดิมทีมันก็มีเฉพาะยี่ห้อต่างประเทศแหละครับ แต่ปัจจุบันมันมีทั้งของไทยแล้วก็ของต่างประเทศ ส่วนผสมก็ไม่เหมือนกัน ปริมาณก็ไม่เท่ากัน บรรจุภัณฑ์ก็ไม่เหมือนกัน ราคาต่อหน่วยก็ไม่เท่ากัน ปริมาณต่อหน่วยก็ไม่เท่ากัน ต้องลองเลือกลองพิจารณากันดูเอาเองนะครับ ผมยกตัวอย่างมาให้ดู 6 ยี่ห้อนะครับ 1. ยี่ห้อ Nature Life บริษัทที่ผลิตก็คือบริษัท Organic Dehydrate Foods อันนั้นเป็นแบบกินนะครับ มีทั้งหมด 60 เม็ด 2. ยี่ห้อ Prostacare นะครับ บริษัทที่ผลิตก็คือบริษัท Mega อันนี้ก็เป็นแบบกินเหมือนกัน มีปริมาณ 30 เม็ด ยี่ห้อที่ 3 อันนี้ก็เป็นแบบกินเหมือนกันนะครับ ยี่ห้อ Prostate Health บริษัทที่ผลิตก็คือบริษัท Nutrilite มีปริมาณ 100 เม็ด ยี่ห้อที่ 4 ยี่ห้อ Saw Palmetto and Cayenne Thickening Shampoo บริษัทที่ผลิตก็คือบริษัท Botanical Green Care ปริมาณเนี่ย 250 มิลลิลิตร อันนี้ไม่ใช่รูปแบบกินละ มันเป็นแชมพูที่ผสมส่วนผสมอื่น ยี่ห้อที่ 5 นะครับ ยี่ห้อ Saw Palmetto Extract บริษัทที่ผลิตก็คือบริษัท Hollywood Secrets ปริมาณ 100 มิลลิลิตร อันนี้ไม่ใช่แบบแชมพูนะครับ อันนี้เป็นแบบทา และยี่ห้อที่ 6 นะครับ ยี่ห้อที่เป็น House Brand เวลาคุณเข้าไปคลินิกรักษาผมคลินิกปลูกผมโรงพยาบาลรักษาผมอะไรต่างๆเนี่ยที่เกี่ยวกับเส้นผมเนี่ยบางทีเขาก็ไปจ้างไป OEM โรงงานที่อยู่ในเมืองไทยหรือต่างประเทศก็ได้นะ ผลิตขึ้นมาแล้วก็มาติดเป็นยี่ห้อคลินิกนั้นโรงพยาบาลนั้นหมอนั้น ราคาสูงสุดก็ไม่ได้แปลว่าดีที่สุด ราคาต่ำสุดก็ไม่ได้แปลว่าแย่ที่สุด Saw Palmetto เนี่ยมันไม่ได้เป็นลิขสิทธิ์นะครับ มันเป็นชื่อพืช เพราะฉะนั้นมันก็จะมีโรงงานที่เอาพืชตัวนี้มาสกัดมาบรรจุมาในรูปแบบต่างๆ แบบกิน แบบแชมพู แบบทา เริ่มแรกเนี่ยมันก็จะมีของยี่ห้อต่างประเทศเท่านั้น แต่ปัจจุบันมันมีทั้งของไทยแล้วก็ของต่างประเทศ โดยหลักการและยังไงของไทยก็ต้องราคาต่ำกว่าของต่างประเทศ และในของไทยเองเนี่ยมันก็มีหลายแบบอีก บางอันก็จะเป็นโรงงานที่อยู่ในเมืองไทย บางอันก็เป็นโรงงานที่จ้างมาจากต่างประเทศ แล้วในรายละเอียดโรงงานยังไม่เหมือนกันอีกนะ โรงงานเนี่ยก็ต้องดูว่าไปเอาวัตถุดิบมาจากไหน ยังไงยังไงเนี่ยผมเชื่อว่าปัจจุบันมันยังไม่ได้มี Saw Palmetto ที่ปลูกในเมืองไทยหรอก เขาก็ต้องไปเอาโรงงานจากต่างประเทศ ก็ต้องดูว่าเขาเลือกเกรดไหนเข้ามาใช้ เลือกคุณภาพ เรื่องความเข้มข้น เลือกความบริสุทธิ์ มีสารปนเปื้อนอะไรต่างๆ ความสะอาดคุณภาพของโรงงาน รวมถึงวิธีการจัดจำหน่ายของเขาอะมันก็จะส่งผลต่อราคาทั้งหมด ก็ต้องไปพิจารณาดูในมิติต่างๆ แล้วก็เลือกแล้วก็ทดลองกันเอาเองนะครับ กินตอนไหน ทาตอนไหน ถ้าเป็นแบบกินนะครับ ก็ควรกินเวลา 3 ทุ่มของทุกวัน ต้องกินทุกวันต่อเนื่องนะครับ เพราะร่างกายผลิต DHT ทุกวัน ถ้าวันไหนลืม วันถัดไปไม่ต้องเพิ่มนะ สมมติคุณกินวันละ1เม็ด วันนี้ลืม วันพรุ่งนี้ไม่ต้องเพิ่มทดแทนเป็น2เม็ดนะครับ ให้กินปริมาณเดิม ที่สำคัญก็คืออย่าลืมกิน ถ้าแบบทาก็ควรทาเวลาเดิมทุกๆวัน ใครสะดวกทาตอนเช้าก็ทาตอนเช้าเวลาเดิม ใครสะดวกทาเวลาเย็นก็ทาเวลาเย็นเหมือนเดิม ที่สำคัญอย่าทาเยอะเกินไป ต้องกินนานขนาดไหนถึงจะเริ่มเห็นผล ถ้าเป็นการแก้ปัญหาต่อมลูกหมากโตจะใช้ระยะเวลาประมาณ 1-2 เดือนก็เริ่มเห็นผลละ แต่ต้องเริ่มใช้เริ่มกินตั้งแต่ตอนเป็นต่อมลูกหมากโตในระยะเริ่มต้นนะครับ ถ้าเป็นการแก้ปัญหาผมร่วง ผมบาง หัวเถิก หัวล้าน ใช้ระยะเวลา 6-12 เดือนถึงจะเริ่มเห็นผล บางคนอาจจะเร็ว บางคนอาจจะช้า ขึ้นกับบุคคล และก็ปัจจัยอื่นๆด้วย ต้องกินตลอดไปไหม มรดกที่เราได้รับมาจากพ่อแม่นะครับ เรายังเลือกได้นะ ว่าจะเอาหรือจะไม่เอา แต่กรรมพันธุ์เนี่ยไม่เหมือนกันเลยครับ คุณไม่มีสิทธิ์เลือกเลย มันจะอยู่กับคุณตั้งแต่วันที่คุณเกิด จนกระทั่งถึงวันที่คุณตาย ถ้าร่างกายมันสร้างฮอร์โมน DHT มากเกินไป มันก็จะสร้างมากเกินไปอย่างนั้น จนกระทั่งคนที่คุณตาย ตอนที่คุณใช้ ตอนที่คุณกิน Saw Palmetto มันก็จะไปยับยั้งทำให้การสร้าง DHT ลดลง แต่พอคุณหยุดใช้หยุดกินปุ๊บ มันก็กลับมาเกิดปัญหาเหมือนเดิม เรื่องที่ควรรู้ก่อนใช้ Saw Palmetto 1. Saw Palmetto เป็นแค่หนึ่งในตัวเลือกของการยับยั้งการสร้างฮอร์โมน DHT ที่มากเกินไป ยังมี DHT blocker อื่นๆอีก 2. อย่ากิน Saw Palmetto เพื่อหวังผลด้านลดการอักเสบ เพราะ Saw Palmetto มันก็แค่พืชชนิดนึง พืชเนี่ยทุกชนิดเลยมันจะมีสาร phytonutrient หรือว่าสารพฤกษเคมี ซึ่งสารพฤกษเคมีเนี่ยมันจะมีฤทธิ์ในการลดการอักเสบอยู่แล้ว ยังมีพืชผักผลไม้ รวมถึงเครื่องเทศอื่นๆที่น่าสนใจมากกว่า Saw Palmetto อีกเยอะไปหมดเลย ในแง่ของสารต้านอนุมูลอิสระนะครับ 3. Saw Palmetto เหมาะกับผู้ชายไม่เหมาะกับผู้หญิง โดยเฉพาะผู้หญิงที่กำลังตั้งครรภ์และวางแผนจะตั้งครรภ์ 4. Saw Palmetto ไม่ใช่พืชชนิดเดียวที่ทำให้ต่อมลูกหมากโตดีขึ้น ยังมี Stinging Nettle Root Boswellia และ Grape Seed ที่ช่วยทำให้อาการของต่อมลูกหมากโตดีขึ้น 5. Saw Palmetto ไม่ใช่ทุกอย่างของการรักษาผมร่วง ผมบาง หัวเถิก หัวล้าน ที่เกิดจากกรรมพันธุ์นะครับ ยังมี finasteride minoxidil zinc ไบโอติน และเบต้ากลูแคน ที่ช่วยแก้ปัญหานี้ด้วย 6. ผู้ชายที่โชคร้ายมีกรรมพันธุ์หัวล้าน อาจจำเป็นจะต้องใช้ Saw Palmetto ไปตลอด เพราะถ้าหยุดใช้เมื่อไหร่ ผมก็กลับมาร่วงเหมือนเดิม 7. Saw Palmetto มีทั้งแบบกิน แบบทา แบบชมพู ถ้าใช้ร่วมกันทั้งภายนอกภายใน อันนี้จะเห็นผลดีที่สุดในแง่ของการรักษาผมร่วงนะครับ แต่ถ้าในแง่ของต่อมลูกหมากโตแค่กินอย่างเดียวก็พอ 8. ในแง่ของการรักษาผมร่วง การใช้ Saw Palmetto อย่างเดียวไม่ดีเท่ากับใช้อย่างอื่นร่วมด้วย เช่น finasteride minoxidil รวมถึงวิตามินเกลือแร่และสารต้านอนุมูลอิสระอื่นๆ เช่น zinc ไบโอติน วิตามินดี แอสตาแซนทิน วิตามิน E วิตามิน C วิตามิน B iron แมกนีเซียม amino acid โอเมก้า 3 และเซเลเนียม 9. ใช้ Saw Palmetto แต่พฤติกรรมที่ทำในแต่ละวันทำแต่สิ่งที่ร่างกายไม่ชอบ ทำแต่สิ่งที่เป็นพิษ ทำแต่สิ่งที่ทำลายสุขภาพ ก็ไม่เห็นผลลัพธ์นะครับ สรุป Saw Palmetto คือปาล์มขนาดเล็กชนิดหนึ่ง ที่อยู่ทางใต้ของมหาสมุทรแอตแลนติก คนในสมัยก่อนเอามากินเป็นอาหาร แล้วก็เอามาใช้เป็นยา เอามาใช้เป็นยาเนี่ยมารักษาปัญหาทางเดินปัสสาวะของผู้ชาย แต่คนสมัยใหม่เนี่ยเอามารักษาปัญหาอยู่2เรื่อง เรื่องที่1ก็คือรักษาต่อมลูกหมากโต เรื่องที่2ก็คือเอามารักษาปัญหาผมร่วง ผมบาง หัวเถิก หัวล้าน ที่เกิดจากกรรมพันธุ์ Saw Palmetto เนี่ยเข้าไปออกฤทธิ์ยับยั้งการสร้างฮอร์โมน DHT ที่มากเกินไป การกินในปริมาณเล็กน้อย มันไม่ค่อยเกิดผลเสียผลข้างเคียงอะไรหรอก แต่ถ้าเกิดว่าเริ่มกินในปริมาณที่มันเยอะขึ้น ต้องระมัดระวังผลข้างเคียงที่อาจจะตามมา Saw Palmetto ไม่ใช่ทุกสิ่งทุกอย่างของการแก้ปัญหา2อย่างที่เมื่อกี้ผมบอกไปนะครับ มันยังมีตัวเลือกอื่นๆ มันยังมีสารอื่นๆที่มาจากธรรมชาติ ที่ช่วยทำให้ปัญหาต่อมลูกหมากโต แล้วก็ปัญหาผมร่วงที่เกิดจากกรรมพันธุ์เนี่ยมันดีขึ้นได้ด้วย ท่านไหนที่มีปัญหาผมร่วง ผมบาง หัวเถิก หัวล้าน ที่เกิดจากกรรมพันธุ์ และอยากหาอาหารเสริมที่มีคุณสมบัติ 3 อย่างนี้คือ 1. ยับยั้งทำให้ผมร่วงลดลง 2. กระตุ้นทำให้ผมงอกขึ้นใหม่มากขึ้น แล้วก็ 3. ทำให้ผมที่มันงอกขึ้นมาใหม่เนี่ยเจริญเติบโตอยู่บนหนังศีรษะไปนานๆ มีทั้งแบบกินแล้วก็แบบทา สามารถสั่งซื้อได้ทาง LINE ID @wellnesshub เหมาะสำหรับคนที่มีปัญหาเส้นผมที่เกิดจากกรรมพันธุ์ในทุกระยะเลย ระยะเริ่มต้น ผมเริ่มมันเยอะขึ้น ผมเริ่มร่วงมากขึ้น อันนี้ก็เหมาะเลย มันจะได้มันลดลง มันจะได้ร่วงลดลง ระยะปานกลางเอาละเริ่มเถิก เริ่มบาง เว้าก็เป็นตัว M ละ เริ่มเป็นไข่ดาวจากตรงกลางละ อันนี้ก็เหมาะเลย ทำให้ผมร่วงลดลง ทำให้ผมงอกขึ้นใหม่มากขึ้น ระยะรุนแรง คุณไปผ่าตัดปลูกผมมาแล้ว อันนี้ก็ยิ่งเหมาะเลย ผมที่คุณไปผ่ามาแล้ว ผมที่ไม่ได้ผ่าไม่ได้ย้ายมาเนี่ย มันจะได้ไม่หลุดไม่ร่วงออกไป จะได้อยู่บนหัวนานๆ ท่านไหนที่มีปัญหาต่อมลูกหมากโต อยากหาอาหารเสริมที่เป็นสารสกัดจากธรรมชาติ ช่วยบำรุงสุขภาพต่อมลูกหมากให้แข็งแรง สามารถสั่งซื้อได้ทาง LINE ID @wellnesshub ถ้าคุณมีเป้าหมายเหมือนกัน คืออยากหุ่นดี อยากชะลอวัย อยากห่างไกลโรค Wellness Hub ยังมีเนื้อหาให้คุณดูอีกหลายอย่างเลยครับ รายการสุขภาพองค์รวมจะเล่าเรื่องการดูแลสุขภาพในหลาย ๆ มิติ รายการสูงวัยไม่มีโรค จะแบ่งปันวิธีการดูแลพ่อแม่ ซึ่งอายุมากแล้วแต่ยังแข็งแรงและไม่มีโรคประจำตัว รายการออกกำลังกายชะลอวัย จะเป็นวิดีโอการออกกำลังกายของผมเอง บทความในเว็บไซต์ wellnesshub.co จะพูดถึงประเด็นในด้านสุขภาพทีละเรื่องแต่หลากหลายด้าน